ทุกคนบนโลกสามารถเข้าถึงเหรียญตัวนี้ได้บิตคอยน์ด้วยการขุดหรือทำเหมืองครับ ใครที่เก่งเรื่องการขุดบิตคอยน์หรือขุดเหรียญแล้วสามารถขุดเหรียญ Aleo ได้เหมือนกัน นะครับ ร่วมทำเหมืองได้นะครับ แต่ลองดูนะว่าคุ้มไหมกับค่าไฟบ้านเรานะครับ บ้านเราค่าไฟแพงเนื่องจากอากาศมันร้อนนะครับ อย่างที่ 6 เป็นช่องทางที่ผมเลือกและทุกคนหลาย ๆ คนในกลุ่มนี้เลือกครับ เราเลือกที่จะร่วมนะครับ ซื้อแรงขุดไปกับเหมืองขุดระดับโลกทำให้ต้นทุนในการได้ครอบครองเหรียญ Aleo ต่ำครับนะครับ การครอบครองเหรียญ Aleo นะครับกับเหมืองขุดที่เราเลือกมาแล้วครับ ต้นทุนเฉลี่ยจะอยู่ที่ 2 ถึง 5 ดอลลาร์ ฟังไม่ผิดนะครับ ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 2 ถึง 5 ดอลลาร์ พี่ๆเห็นแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ในกระดานเทรด XT ยัง 37 ดอลลาร์เลย แต่ถ้าเราร่วมขุดกันไปกับเหมืองขุดครับ ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 2-5 ดอลลาร์ และเหมืองขุดที่เราเลือกร่วมเป็น partner กันในการขุดให้เรานะครับ Aleo ดีอยู่แล้ว แต่วันนี้เราลองดูซิว่าเราจะเลือกเก็บ Aleo ในแบบไหน ผมเองนะครับมาร่วมกับเหมืองขุดระดับโลกดีกว่า ไม่ต้องดูแล maintenance นะครับ ก็ได้เหมืองชื่อ RRG ครับ เป็นเหมืองขุดระดับโลกนะครับ วันนี้พาพี่ๆมารู้จัก RRG นิดหนึ่ง RRG นะครับเป็นบริษัทที่จดอยู่ในนะครับ UK United Kingdom หรืออังกฤษนะครับ เมื่อปี 2018 โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน และผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีการขุดคริปโตเคอเรนซีครับ โดยบริษัทมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับที่จะให้ชุมชนของ RRG นะครับมีนะครับรายได้แบบมั่งคั่งยั่งยืนในอุตสาหกรรมการขุดคริปโตเคอเรนซีและพี่ๆทุกท่านสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับ redrivergate.com หรือ rrgmining.com ได้นะครับ RRG มี pain point 3 อย่างครับ มี key อยู่หลัก 3 อย่างของบริษัทคือ 1 ครับ ขุดคริปโตเคอเรนซีครับ 2 ครับ ให้เช่าเครื่องขุดครับ 3 ครับ ให้บริการ Blockchain Solution นะครับ RRG ครับ มองเห็นศักยภาพของ Aleo Blockchain ครับ RRG ก็เลยนะครับ เตรียมความพร้อมในการขุด Aleo เนื่องจากนะครับ RRG มองเห็นว่า Aleo เป็นบล็อกเชนที่มีความปลอดภัยสูง มีเทคโนโลยี Zero Knowledge มีความเร็วในการทำธุรกรรม 5,000 ล้านธุรกรรม และที่สำคัญครับ Aleo Blockchain ครับ มีธุรกิจหรือแอปพลิเคชันที่นะครับกำลังพัฒนาอยู่บน Aleo Blockchain แล้ว 13,000 ธุรกิจ และที่ไฮไลท์สำคัญอีกอันหนึ่งครับ Aleo Blockchain นะครับ เป็นบล็อกเชนที่ได้รับเงินทุนจากกองทุนระดับโลกครับ ร่วมหมื่นล้านบาท นะครับ ดังนั้น RRG มองเห็นศักยภาพของ Aleo ครับ ก็เลยนะครับต้องการที่จะขุดเหรียญนะครับ RRG เองนะครับ มีความเชี่ยว ในเรื่องการขุดคริปโตมามากกว่า 5 ปีนะครับ มีทีม staff นะครับแบบมืออาชีพเลยนะครับ และ RRG มีนะครับ partner นะครับ มี partner มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ vendor นะครับ ผู้ให้บริการนะครับ พวกการ์ดจอ พวกอุปกรณ์ต่างๆ ระดับโลกมากมายนะครับ RRG มีโรงงานอยู่ 3 ที่นะครับ ทั้งคาซัคสถานและอินเดียนะครับ อินเดียตอนปลายนะครับ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศและประเทศนะค่อนข้างที่จะหนาวนะครับทำให้ค่าไฟถูกนะครับ RRG มีกำลังขุดณปัจจุบันครับ 35 ล้าน PPS นี่คือกำลังขุดนะครับ RRG นะครับได้เข้าร่วม Testnet กับ Aleo Blockchain เมื่อมิถุนาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผลการ test มิถุนาที่ผ่านมา <coughs> ขอโทษครับ ขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง ขออภัยด้วยครับ ซึ่งผลจากการ testnet นะครับเมื่อมิถุนาที่ผ่านมาครับส่งผลให้ RRG นะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงได้ที่ 3 ของโลก จาก Aleo Blockchain นะครับ RRG เองนะครับทุกคนสามารถตรวจสอบข้อมูลนะครับได้ทั้งเว็บไซต์ได้ทั้งบน YouTube นะครับและสามารถตรวจสอบหาความจริงได้ว่ามันมีเหมืองอยู่จริงไหมนะครับผมเองก็ได้ทำการสอบว่ามีเหมือง RRG ขุดจริงไหมนะครับตรวจสอบแล้วเป็นความจริงครับเพราะบล็อกเชนนะครับการทำธุรกรรมนะครับมันหลอกเราไม่ได้นะครับเข้าไปตรวจสอบหมดแล้ว และพี่ๆทุกท่านครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเสาร์นี้เวลา 3 ทุ่มครับเจ้าหน้าที่ของ RRG นะครับจะมาให้ข้อมูลให้ความรู้เราเกี่ยวกับเหมือง RRG นะครับอยากจะมาพบปะกับพวกเราทุกคนให้เห็นถึงความมั่นใจนะครับว่า RRG มีตัวตนจริงๆและสามารถขุดคริปโตที่ Aleo ให้พวกเราได้จริงๆนะครับ RRG มีเป้าหมายที่จะเติบโตครับในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับต้องการที่จะขุดคริปโตเพิ่มขึ้นอีก 5 สกุลนะครับและต้องการทำให้กำลังขุดจาก 35 ล้านกลายเป็น 100 ล้าน PPS ครับต้องการขยายเหมืองนะครับให้เป็น top 10 ของโลกนะครับในเรื่องของการขุดนะครับและต้องการทำให้เหมืองขุดมีมูลค่าจาก 10 ล้านดอลลาร์ณปัจจุบันขยายเป็น 50 ล้านถึง 100 ล้านดอลลาร์คือขยายให้เติบโตไปพร้อมกับพวกเราเติบโตด้วยใน 2-3 ปีข้างหน้านี้นะครับ RRG นะครับมี partner มากกว่า 100 เจ้านะครับใน 20 ดินแดนประเทศทั่วโลกและ RRG มีนะครับพันธมิตรที่ดีทั้งยุโรปและเอเชียนะครับคือ partner ของ RRG ครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท Intel นะครับบริษัท AMD นะครับผู้ผลิตไมโครโปรเซสเซอร์นะครับบริษัท NVIDIA นะครับบริษัท NFI นะครับ MSI นะครับผู้ผลิตการ์ดจอและอีกหลากหลายบริษัทนะครับอีกหลากหลาย vendor เลยที่ RRG เป็น partner พันธมิตรที่ดีในการ support นะครับเรื่องของอุปกรณ์ในการทำเหมืองขุดนะครับ คือผู้บริหาร RRG ครับคุณลีนานะครับเป็น CEO คุณคัสเป็น CMO คุณนะครับซาเมอร์นะครับเป็น Head of HOG นะครับเป็นผมจำตัวย่อไม่ได้ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าเราเคยพลาดการเป็นเศรษฐีบิตคอยน์เพราะเราไม่รู้และเราปรึกษาเพื่อนข้างบ้านเราปรึกษาเพื่อนทำงานเรามีที่ปรึกษาที่ ไม่รู้ข้อมูล เราเคยพลาดการร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านกับ Ethereum เราเคยพลาดความร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านกับ BNB Binance เมื่อ 5 ปีที่แล้วเราเคยพลาดความร่ำรวยเป็นเศรษฐี ร้อยล้านกับ Solana Blockchain เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เหล่านี้คือบล็อกเชนครับเป็นบล็อกเชนมีเหรียญเป็นของตัวเองเราเคยพลาดการร่ำรวยกับเหรียญบล็อกเชนพวกนี้มาแล้ว แต่วันนี้ครับพี่ๆทุกท่านครับ พี่ๆทุกท่านครับมีบล็อกเชนที่ดีกว่าที่เหนือกว่าที่ปลอดภัยกว่าและมีธุรกิจที่รันอยู่บล็อกเชนแล้ว 13,000 ธุรกิจ วันนี้ผมเอาข้อมูลนี้มาบอกพี่ๆแล้ว ไม่อยากให้พลาดอีกแล้วครับ ไม่อยากให้พลาดความร่ำรวยหรือการสร้างโอกาสในครั้งนี้อีกแล้วก็อยากจะให้พี่ๆลองดูข้อมูลนะครับและลองศึกษาดูนะครับวันนี้ถ้าอยากจะปรึกษา นะครับ อยากจะปรึกษาเรื่องของ Aleo แนะนำให้ปรึกษาคนที่รู้จริง คนที่มีความเข้าใจจริงๆอย่าไปปรึกษาคนข้างบ้านอย่าไปปรึกษาเพื่อนที่ทำงานไม่รู้ครับเพราะเขาจะตีตกว่าระวังโดนหลอก ให้ปรึกษาคนที่รู้จริงครับเพราะคนที่รู้จริงคนที่เข้าใจจริงครับจะเป็นโค้ชนะครับหรือเป็นคนที่นำพาให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนในโลกของบล็อกเชนจริงๆนะครับวันนี้ Aleo คือบล็อกเชนจริงๆเนื้อหาดีจริงๆก็ไม่อยากให้พี่ๆทุกท่านพลาดนะครับก็วันนี้ผมแบ่งปันข้อมูลเพียงเท่านี้คืนไมค์ให้ MC น้องรอนีขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ